สบายดี สบายดีพี่น้องทุกผู้ทุกคน มาพบมาพ้อกันยามเช้าพี่น้อง มื้อนี้นางสิพาไปเก็บผักกาดน้อยมาอ่อมใส่เขียดทรายพี่น้อง ไป ไปกันเลยพี่น้อง มาเก็บผักพี่น้อง มีแต่น้ำหมอก ย่างเข้าฮั้วเข้าสวนพี่น้องเอ้ย มีแต่น้ำหมอกจ้า ฮอดสวนผักเรียบร้อยพี่น้อง เก็บก่อน ฟ้าวสวยแล้วพี่น้องเอ้ย นางก็หิวข้าว เก็บผักกาดผักบั่ว ไปอ่อมใส่เขียดทรายพี่น้อง ที่หามาเมื่อวานนี่แหละ ใส่จักหน่อยเด้อ ผักบั่วกะหลีเอา เพราะยังน้อยอยู่ โอ้ย มีแต่น้ำหมอกพี่น้องเอ้ย ผักกาด ผักกาดตุ๊ดนะพี่น้อง ผักกาดหืดนั่นแหละ บ้านนาตาลีเอิ้นผักกาดตุ๊ด แซ่บเลยพี่น้อง อ่อมใส่ปูใส่ปลา อ่อมใส่เขียด โอ้ย ติดอันเบิดโลด <laughs> ให้มันโป่งใหม่เนาะพี่น้อง ให้เพิ่นโป่งใหม่ ติดแล้วก็วางตรงนี้ก่อน เอาผักบั่วต่อมานี่ เอาไปใส่เพราะมันหอมนะพี่น้อง พอหอม พอเป็นยาว่าซั่นซะ แนวมันได้ คันบ่ใส่อันผักบั่วนี่ก็บ่หอม มาแต่เว้านะ กล้องก็ปิ้นทางหนึ่ง คนก็เว้ามาทางหนึ่ง ผู้ข้าก็ได้ โอ้ย จะพอแต่ว่ามือใหม่เนาะ โทษขออภัยเด้อพี่น้อง สั่นทุดๆ หิวข้าวว่าซั่นซะ เก็บผักบั่ว ผักหอม นี่แหละ ไปใส่ เรียบร้อยเลยพี่น้อง ไปเมือพี่น้อง เมือแกงเมืออ่อมมานี่ ได้กำหนึ่งพี่น้อง พอดีแซ่บ แวะเอาหัวตะไคร้ก่อนพี่น้อง แวะเอาหัวสิงไคก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้ย ต่อไปก็คือใส่เขียดพี่น้อง เขียดทรายที่หามาวานนี่แหละ ใส่ก่อนเพิ่นหนา หนังหนาเพื่อสิเปื่อย เขียดทราย เขียดตาแอกหั้นล่ะพี่น้อง โอ้ย ลืมใส่ส้ม ต่อไปก็คือใส่มะกอกพี่น้อง นี่ มะกอก ก็ใส่มะขามนำพี่น้อง ย้านเพิ่นบ่ส้ม มะขามนำขอหนึ่ง แล้วก็ใส่หัวฉิงไคเลยพี่น้อง พร้อมกันไปเลย หัวฉิงไคก็เบิดต้นเลยพี่น้อง บ่ได้อันนั้นได๋ มันจั่งแซ่บแบบนี้แหละ รอเพิ่นเดือดซะก่อนจั่งใส่ผักใส่หญ้าพี่น้อง จั่งซีมกันเนาะพี่น้อง เริ่มผุดแล้วพี่น้อง เพิ่นผุดโดนๆ ก่อนเนาะพี่น้อง เพราะว่าเขียดทรายมันหนังหนาเด้พี่น้อง คือเพิ่นสิเปื่อย จักหน่อยสิใส่ผัก ต่อไปก็คือใส่ผักพี่น้อง ใส่ผักลงเลย สวยแล้ว ใส่ผักเนาะ อันนี้หอมบั่ว หอมบั่ว หอมบั่ว หอมป้อม ผักนางหลายเด้อพี่น้อง มีทั้งหมากบวบน้อย มีทั้งผัก มีทั้งหมากบวบน้อย มีทั้งอันผักกาดน้อย มีทั้งอัน เท่านี้แหละพี่น้อง ลืม หมากบวบน้อย ผักกาดน้อย ผักบั่วนะพี่น้อง เท่านี้แหละ ต่อไปก็คือใส่พริกพี่น้อง นางก็ตำมาเรียบร้อยแล้วแหละ ต่อไปก็คือใส่ปลาแดกพี่น้อง ปลาแดกปลาซิวก็มีแต่ขี้แกบ มันมุ่นพี่น้อง กรองเอาค่ะ ใส่ปุกๆ จักหน่อยจั่งแซ่บพี่น้อง นางก็สิคั่นลัดขั้นตอนจักหน่อยเด้อพี่น้อง มื้อนี้เด้อ เพราะเวลามันนั่น เวลามันไวนะ นางก็สิขั้นตอนจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ เป็นตาแซ่บเด้อพี่น้อง มื้อนี้พี่น้อง กวนอุกกวนเอา ถ้าสิซีมนะพี่น้องเนาะ ต่อไปคือใส่ชูรสพี่น้อง มักนัว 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 ใส่นัว มักหลายใส่หลาย เป้งนัวพี่น้อง นางมักนัว อ่ะ จะมาหลายโพด หลาย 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 หลายโพด หลายโพด นี่ที่ย่างบ่ได้นี่เป็นรอยนะพี่น้อง ใส่แป้งนัวพี่น้อง ซีมกันเลย เวลานางก็โจ๊ะๆ เวลานางว่าไวนี่พี่น้องเอ้ย ยังบ่แล้วเลย เวลาสิเบิดแล้ว ซีมกันเลยพี่น้อง ซีมกันเลย เว้าไวจักหน่อยเด้อมื้อนี้เด้อ แซ่บแล้วพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยพี่น้อง กินกันเลยพี่น้อง แกงเขียดทราย หามื้อวานนี่แหละพี่น้อง นี่เด้อ เขียดทรายพี่น้อง เสร็จเรียบร้อย กินกันเลย โทรศัพท์ก็อยากเพเลยพี่น้อง เว้าไปเว้ามากะหลอก ไปกินกันเลยพี่น้อง สวยเลย สบายดีเทื่อที่สองพี่น้อง กินข้าวพี่น้องมื้อนี้ มื้อนี้ก็พาวนางบ่คักปานใดพี่น้องมื้อนี้ มา มากินนำกันแซ่บๆ อ่อมเขียดทราย หามื้อวานแหละ แซ่บคัก แซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ มีผักกาดน้อย มีผักบั่ว มีหอมบั่ว มีหมากบวบพี่น้องใส่ มีมะกอก อาหารบ้านนอกบ้านนาพี่น้อง กินตามฤดู แซ่บๆ บ่ได้ใส่ขี้เด้พี่น้อง เขียดทรายนะ อ่อมโลด พอนั่งอยู่ในขี้ดินนะ ไปกวาดเอาเด้ แซ่บๆ เพื่อจะแล้วก็สวยเติบพี่น้อง นางผัดพร้าว พาวละคนผู้เดียวพี่น้อง บ่จักจะเปิดร้านกาแฟบ่จักอยากอาบน้ำ ก็ถึกอยู่ บ่จักจะเกลือมาน้อยพี่น้องมาน้อยก็4โต แซ่บๆ เดี๋ยวจะเข้มนิดนึง ไว้ตัว เข้มเกลือนะเอาเกลือใส่ จะบ่เข้มแห้งหรอกพี่น้องพอดีนะ พอดีนัวแก่ แซ่บๆ ข้ามหลุดนัวแก่นะพี่น้อง มื้อนี้ก็สิไปอีกนะ พี่น้อง มื้อนี้ก็ว่าสิพากันเข้าป่าเข้าดงอีก ไปหาอีก แซ่บคักพี่น้อง อ้ายมะกอกบ่มะกอกมันคือบ่น้ำมันคือบ่ออกเบิด แซ่บแซ่บแซ่บ เจ็ดชายน้อย หนาวพี่น้องเอ้ยหนาวหนาว แมงวันก็วนลมลมก็วน แซ่บๆสดร้อนๆตอนหนาวๆพี่น้อง หัวสิงไคนางกันโยนลงบนต้นเลย แซ่บๆพี่น้อง บักบวบน้อยแห้งแซ่บ หอมไม่ห่วย เขียดอันนี้มันพี่น้องมันอยู่ในดินนะมัน ก็อยู่ในดินกว่าเลยเนาะเขียดครับมันเข้าเบ้านะว่าง่าย เพิ่นเข้าเบ้าเข้าง่ายเลยเด้ เอาไปขวดเอา ขอโทษ แซ่บแซ่บ แซ่บครับพี่น้อง หนาวเนาะพี่น้อง หนาวหนาว ตอนเขียดน้อย โอ้ยโทษโทษ เขียดทรายได้พี่น้องมันห้องยามนาห้องเอ๊ะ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 ยามนาเนี่ยพี่น้อง เขียดอันนี้แหละ เขียดตะเอ๊ะ คันยามนาขึ้นมาเทิงอยู่เทิงไฮ่นา เพิ่นฮ้องเขียดตะแอะ ยามคือจังซี่เพิ่นฮ้องเขียดทรายพี่น้อง มันอยู่ในดินทราย พี่น้องจะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ซับสไครบ์ให้นางเด้อพี่น้อง <coughs> กดติดตามนางเด้อพี่น้องทุกผู้ทุกคน แซ่บๆ พี่น้อง พี่น้อง คลิปนี้จบแค่นี้ก่อนเนาะ โอกาสหน้าพ้อกันใหม่ ผิดพลาดในขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง